จังหวัดหนองคาย นักท่องเที่ยวแห่ชมทะเลหมอกสวยงาม นักท่องเที่ยวแห่ชมทะเลหมอกเหนือลำแม่น้ำโขงสองประเทศไทยลาว ที่ภูห้วยอีสันอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย วันนี้ไม่ผิดหวัง เกิดทะเลหมอกหนาแน่น สวยงามรับฤดูการท่องเที่ยว อีกทั้งยังได้สัมผัสอากาศที่หนาวเย็น อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส บรรยากาศการท่องเที่ยวในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่จังหวัดหนองคายคึกคัก วันนี้มีนักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดหนองคาย และจากจังหวัดใกล้เคียง เดินทางไปชมทะเลหมอกเหนือลำแม่น้ำโขงสองฝั่งไทยลาว ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายกันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะที่ภูห้วยอีสัน ตำบลบ้านม่วง มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมทะเลหมอกมากกว่าทุกจุด มีทั้งมาแบบครอบครัวและแบบเป็นหมู่คณะ รวมนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาชมทะเลหมอก ที่ภูห้วยอีสันในวันนี้กว่า สองร้อย คน ท่ามกลางอุณหภูมิที่หนาวเย็น อุณหภูมิต่ำสุดบนภูสูงอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส วันนี้นักท่องเที่ยวก็ไม่ผิดหวัง มีทะเลหมอกเกิดขึ้นหนาแน่น และยาวนานรับฤดูการท่องเที่ยว สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก โดยคลื่นทะเลหมอกได้ไหลมากระทบกับภูเขาที่อยู่ด้านข้าง ทั้งสองข้างไทยลาวเป็นระลอกระลอกเหมือนคลื่นทะเลกระทบฝั่ง นอกจากจุดชมทะเลหมอกที่ภูห้วยอีสันที่มีอยู่เป็นลำดับชั้นถึงสามชั้น ที่นักท่องเที่ยวได้ชมทะเลหมอกกันอย่างชัดเจนแล้ว ในจุดอื่นๆ ที่หลายจุดในพื้นที่อำเภอสังคม ทั้งที่ภูหนอง ภูผาดัก และสกายวอล์กวัดผาตากเสื้อ ก็สามารถชมทะเลหมอกเหนือลำแม่น้ำโขงสองประเทศไทยลาวได้อย่างสวยงาม และประทับใจไม่แพ้กัน